ไปกับอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่บุญมา รุ่นรวยรวยรวย เออไปลุ้นกันเจ้ ไปจ้า จะได้เนื้อปนๆกับเขาบ้างไหมครับผมมาดูกันโอ้โห ติ๊ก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 พองมาอีกแล้ว ทองหรือนวะ สีออกส้มๆลุ้นข้างหลังกัน พึบโอ้โห สีสอง เขียวแดงครับเขียวแดงเขียวแล้วก็ต้องมีแดงโอเค น่าจะนวะนะ หรือเปล่า ค่อยไปดูอีกที ไม่ได้ดูใบรายการ